สบายดีตอนแรงทุกคนเนาะ <c ười> คลิปนี้ฮะมาอยู่ท,ที่อยู่ที่เขตส่วนประตูไซทุกคนวันนี้จะเป็นส่วนอาเซียนครับสวน,น,นประตูไซเปิสองคน,นกำลังงันเปิดน้ำพดเลงพพดหนาพดยังเดีย๋ยวมาล่อเปิ่งบรรยากาศในยามแรงวันนี้จะเป็นจังไรโอ้เปิดน้ำรีบๆเลย <c ười> ayo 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 bisa anu sabar di petusai yang can ผมเป็นทันหลวงเลยลรอตลกปั้นไว้รุ่นนี้ในะนี้กันเลมาโล่บนเขยนี้เนาะอันนี้เพิ่งขายปั้ติอที่นอ่นด้วยจีนำนำอเอจะขายดิอ้อนี่เป็นอย่างก,กำลังเทศเลยน่าจะปรับปรุงเอ่อ รถฟื้นรถไฟไม่อย่างอยู่ทางไหน,นห้องการปกครองเมืองคือห้องการห้องว่าการปกครองนครหลวงนี่เพิ่นกำลังปรับปรุงทุกคนนี่เบิง่งได้ยินเสียงเพิน่นทักน,นั้นโจทับวางอยู่ทางไหนเพิ่นเพิ่นก็ตึกนั่นตึนตึกตัวนั้นเพิ่นน่าจะปิ่นอนั่นมาเบิ่งนี่เนาะ แบบปิดหน้ามาเบื้งนี้นะธรรมรามันเข้าอยู่เบื้องนั่นประตูทางเข้าทุกคนประตูเข้าสำนักงานตัวนี้นะจะเข้าเบื้องนั่นเบื้องถนนหนองบอนแล้วเพิ่งน่าจะปิดมาเบื้องนี้แบบนี้เพื่อกำลังทำมังเห็ดเห็ดกลางคืนเลยเนาะหาเห็ดมือสวยแับนั้นดิฮอนเนาะเห็ดกลางคืนแบบนี้ก็ดีเห็ดเรียกได้ดีไม่หีเสียคนเทักโจนั้นขับมังอยู่ พุ่ธนาทิพยประตูทางเข้าอยู่ใหญ่อยู่เบื้องนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้เข้าอยู่เบื้องนั่นเข้าอยู่เบื้องถนนองบอนนี่เลยทุกคนการสร้างสรรพ,พัฒนาหันเปลี่ยนไปเรื่อยๆออปรับปรุงไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าเสมอเนาะบูมีวันหยุดนิ่งคือเฮาเวาอะไรการสร้างสรรพ,พัฒนาการปรับปรุงแก้ไขมีขึ้นเรื่อยๆย,ยุ่งเฮายุลุ่นลานไปเรื่อยๆแหละ นี่ก็กำลังนี่นะทางนั้นประตูใส่เห็นมีคนมาเลาะลหลยอยู่เนาะนี่บรรยากาศาสดๆเลยทุกคนนี่เก็บให้ประดับฐานในเบิอร์ในศมนี่ประตูใส่นุสสวิปประตูใส่เวียงจันท์บางท่านอย่าเห็นบรรยากาศในยามกลางคืนแบบนี้ก็มีเนาะมีน้ำพุมันก็เปิดงาม <c oughs> ไปบนนี้จะห้องน้ำ อยู่ทางเบื้องนั้นคุนจะเสียงเงินเลยทางส่วนเบื้องนันน้นคุนเป็นบรรยากาศสดๆเลยโอ้โหต่างหากใคขายข้ามาซื้อลิลเลีลาวห้อยลาว <c oughs> อ้เป็นไรอันนี้ข้า,าขายน,น้ำขายยังไง ทางทางด้วยนัน <c oughs> นี่บรรยากาศาสดดอยู่ส่วนประตูใสก่กนปกๆกกลายเจ้ามาจอดประจำที่นี่น้าลูกค้รารอข้ามไปแล้วนั่นาขายน้อปลาทองลาเริงใสยน้ำใายขนมใายลูกเร่กลูกชิ้น เข้าไปได้นะเลือกหมาเออมาล้วากคันเดียวไกลจะได้เข้าไปบ้างนั่นแหละอุ้เออยเชอะนีมเลไรยงประตุใส่เวียงเจนโอ้ตัวเสียงตัวเจียห้องเกลี้อยู่อาย่ลประกอบกับเสียงเพลงเสียงนก เสียงเจียจ๊ยบเพลงนี้พูดว่าสิติลิคกัสิดหรือบอกญาติสติลิคก็สิดอ๋อปร,ระกกเต็มยาวไปโอ้จุดนั้นเพิ่นกำลังเทนั้นบนสถาน,นีรถมีเบ <c oughs> ียร์ที่ ลองเทคอ,อ,อ,อกกนจิตเฮ็ดกลางคืนนี่ดีแบบนึงหรอกกำลังเฮ็ดจุดได้ก็ได้กำลังสร้างสาพัฒนาป <c oughs> ระตูใสเบียรแจนยามกลางคืนซู่ บรรยากาศสดเลยทุกว <you> <language> ่าเนี่ยภาพสดบรรยากาศอยู่สุดอยู่สวนประตูไซ้เวียงจันไว้สักกาศมีสร้างภาพสร้างอย่างประจำอยู่นี่เลย ถ้าพอด่ายไมแบบอ,อยากได้ภาพแบบคนถ่ายให้ก็มีดือว่าถ่ายเองก็มีถ่ายเองก็โทรศัพท์ในยามนี้เนาะทันสมัยสุดๆเลยก็ใส่โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็แล้วเลยนะ <S <S 2> <S 2> <S 2> บางคนก็อยากถ่ายเป็นู้เป็นใบก็บมีแล้วแต่มักแบบไหเนาะแล้วแต่สะดวกของใครเรา พูดอยู่เบอรงนี่ก็มีเนะ,สะ,สะอโอ้หานอันนี้เพื่อนก็นยังไม่ได้ปิดเนาะหานกาแฟกาเฟ่มีบ่อนั่งกินอยู่ทางนั้นนำ้ำ ทางหน้าเขาถนนแกส่วนภูมิหารยวมาเข้านี่เสียเงินได้เข้าอยู่นี่จะเข้าจุดนั้นบนได้เสียประตูใส่เวียงจันบรรยากาศยามค่ำคืนทุกคนเลยเก็บให้ทุกท่านด้บเบิ่งไดสชงนเนาะเมื่อนี้เป็นแรงวันที่1 6เดือน5เนาะ2 0 2 5 rút ngắm nhắm lên, đêm hèn isola khu pha pha đồ không thể nào bên nào ồn dồn được mấy giấc gió สมที่เป็นพี่น้องเดียวเราสุดที่จสางสิทิ์ใหม่ไม่ต้องทำ้าที่จสักวตเราจดีนก็ไปวนนไ้นน้ำรถตินรถจกรยนที่าทางได้แบบ โอ้โหรถเทาเหยียบนะบุ๊คเยียบมันอย่างคลุกมีโรงแรมกำลังจะสร้างอยู่บ้างนะเอ๋อคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจทุกท่านที่เข้าติดตามสะสมเนาะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขออัพเดตอยู่ส่วนประตูไทให้ทุกท่านได้เบิ่งในมื่อนี้ก็จะประมาณนี้ในแรงๆเมื่อนี้เป็นบรรยากาศสดๆนครไทยออกมาเมื่อกี้นี้เนาะงพูขอบใจพบกันใหม่ทุกคนสบายดี